วิธีการใช้งานผลิตภัณฑ์หมึกพิมพ์สกรีนธรรมชาติ ชุดเซตหมึกพิมพ์สกรีน ภายในเซตประกอบด้วยหมึกพิมพ์สกรีนห้าสี พู่กัน และกระเป๋า โดยการ paint เราสามารถ paint ตามที่เราต้องการได้เลย เราก็จะได้ลายกระเป๋าน่ารักที่ออกแบบเองและไม่เหมือนใครครับ จากนั้นสามารถนำมาพิมพ์ลายน่ารักน่ารักลงบล็อกสกรีนได้ เปลี่ยนเสื้อตัวเก่าให้มีสีสันสดใส พิมพ์ลงในกระเป๋าผ้า เสื้อผ้า หรือลายโลโก้ผ้าเช็ดหน้า เพียงเท่านี้ก็จะได้ลายตามที่ต้องการแบบใหม่และไม่ซ้ำใครครับ ชุดเซตหมึกพิมพ์สกรีน ภายในเซตนะครับ จะประกอบด้วยตลับหมึก หมึกพิมพ์ที่ปั๊มหมึก แม่พิมพ์ และกระเป๋าครับ วิธีการใช้งาน นำหมึกพิมพ์ใส่ลงในตลับหมึก ใช้ที่ปั๊มหมึก ปั๊มสีลงบนแม่พิมพ์ วิธีการนี้ง่ายมากๆเลยครับ เพียงเท่านี้ก็จะได้ลายใหม่ๆบนกระเป๋า เป็นไงครับ เพียงใช้เวลาแค่นิดเดียว ก็สามารถสร้างสรรค์ผลงานที่น่ารักมากๆได้เลย อีกทั้งยังเป็นการช่วยลดของเสียจากสารเคมี ถ้าชอบผลงานนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ